สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 64 แนวโน้มราคาทองคำ วิเคราะห์ราคาทองคำมาอัปเดตและรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ ติดตามข่าวสารอัปเดตราคาทองคำแนวโน้มราคาทองคำปัจจัยราคาทองคำกันนะครับ ทองคำปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง ไปทำสูงสุดของวันที่บริเวณ 1,782 เหรียญต่อออนซ์โดยประมาณ ก่อนที่จะมีแรงเทขายกลับมาปิดที่บริเวณ 1,775 เหรียญท่ามกลางตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐอเมริกา ปรับตัวลดลงที่ 51,000 ราย แตะที่บริเวณ 364,000 ราย ซึ่งเป็นต่ำสุดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม 2020 ขณะที่ข้อมูลการผลิตค่อนข้างทรงตัว ดัชนีดอลลาร์กลับมาปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องจาก 92.25 จุด ก่อนปิดที่ 92.2 จุดครับ จึงกดดันทำให้เงินบาทอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่พยายามทรงตัวที่ 32 บาท 5 สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ และวันนี้ปรับมาแถวบริเวณ 32 บาท 17 สตางค์ต่อดอลลาร์ หรือทำ new high ต่อเนื่องจากสภาวะโควิด -19 ในประเทศที่สูงขึ้นต่อเนื่อง ล่าสุดพบผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 61 ราย และมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 6,087 ราย ในส่วนของข้อมูลสำคัญของสหรัฐการจ้างงานสหรัฐนะครับ คาดว่าจะออกมาที่ 725,000 ตำแหน่งนะครับ ในส่วนของผลที่ออกมาก็คือดีเกินกว่าคาดไว้นะครับ ซึ่งออกมาที่ 850,000 ตำแหน่งนะครับ การจ้างงานนอกภาคการเกษตร และอัตราการว่างงานนั้นออกมาแย่กว่าที่คาดไว้ ซึ่งการคาดการณ์อยู่ที่ 5.7% นะครับ แต่ผลที่ออกมาคือ 5.9% นะครับ และตัวเลขอื่นๆ ภาพรวมคาดว่าจะดีขึ้นนะครับ จึงน่าจะกดดันทองคำในทิศทางขาลงได้ ท่ามกลางกองทุน SPR สำหรับวันที่ 1 ได้ทำการเทขายทองคำออกมาที่ 2.62 ตัน โดยปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 1,043.16 ตันครับท่านผู้ชม ในส่วนของราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็มีการปรับเพิ่มขึ้น 250 บาททั้งวันนะครับ 3 ครั้ง ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง 96.5% รอบเช้าก่อนเปิดตลาดนั้น จะอยู่ที่ 27,050 บาท และขายออกที่ 27,150 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ 26,560 บาท และขายออกที่ 27,650 บาทครับ ในส่วนของราคาทองคำโลก Gold Spot ช่วงดึกนั้น ราคาทองโลกอยู่ที่ระดับ 1783 เหรียญนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็คงต้องจับตาในช่วงเปิดตลาดและปิดตลาดอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันเสาร์ ซึ่งสมาคมค้าทองคำจะมีการอัปเดตปรับราคาเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าคืนนี้ราคา Gold Spot นั้นจะปิดตลาดที่เท่าไหร่ครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ